ถ้าไม่อยากตายห้ามโสด สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Lobster ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ในโลกอนาคตอันใกล้ รัฐบาลได้ออกกฎหมายใหม่ หากใครที่เป็นโสดจะถูกส่งตัวไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อหาแฟนมาเป็นคู่ชีวิต และเดวิดชายวัยกลางคนก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาถูกภรรยาที่คบมานานกว่า สิบสอง ปี แอบนอกใจไปคบกับผู้ชายคนใหม่เลยทำให้กลายเป็นโสด ในตอนที่ลงทะเบียน พนักงานก็แจ้งว่าคุณมีเวลาทั้งหมด สี่สิบห้า วัน เพื่อทำความรู้จักและหาแฟนใหม่ที่นี่ ที่สำคัญถ้าหากเวลาหมดลง และเดวิดยังไม่สามารถหาคู่ได้ เขาจะถูกกลายสภาพเป็นสัตว์หนึ่งชนิด และสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสัตว์อะไร เมื่อลงทะเบียนเสร็จ เดวิดก็ถูกยึดของใช้ส่วนตัวทุกอย่าง เพราะโรงแรมแห่งนี้จะต้องใส่ชุดที่จัดเตรียมให้เท่านั้น ทุกคนจะต้องแต่งตัวแบบเดียวกัน โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆ จากนั้นเดวิดก็ถูกส่งตัวมาที่ห้องพักพร้อมกับเจ้าบ๊อบสุนัขแสนรักของเขา แต่ความจริงแล้วเจ้าบ๊อบมันคือพี่ชายแท้ๆของเดวิดที่ไม่สามารถหาคู่ได้ เขาเลยถูกกลายสภาพเป็นหมานั่นเองเมื่อเดวิดมองออกไปที่นอกหน้าต่างก็เห็นคนโสดที่นอนหมดสติอยู่หลายคน พวกเขาได้แอบหนีออกจากโรงแรมเพราะไม่สามารถหาคู่ได้ทันเวลา และกลัวว่าตัวเองจะถูกเปลี่ยนให้เป็นสัตว์ก่อนที่ผู้จัดการจะเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับสามีของเธอ เพื่อบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการหาคู่ เดวิดเขาเป็นคนสายตาสั้น ดังนั้นก็ต้องหาผู้หญิงที่สายตาสั้นเหมือนเหมือนกัน แต่ในกรณีที่หาไม่ได้ ถ้าครบ สี่สิบห้า วัน เขาอยากจะกลายเป็นสัตว์อะไร เดวิดตอบเขาอยากจะเป็นกุ้ง lobster เพราะมันสามารถมีชีวิตได้นานถึง หนึ่งร้อย ปี และมีเลือดเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีที่เขาชอบ เมื่อได้คำตอบผู้จัดการก็สั่งให้พนักงานใส่กุญแจมือเขาเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เดวิดให้ความสุขกับตัวเองตามกฎข้อห้ามของที่นี่เช้าวันต่อมาเดวิดก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น และแจ้งว่าเขามีเวลาเหลืออยู่อีก สี่สิบสี่ วัน เดวิดจึงเดินลงไปกินอาหารเช้า และได้พบกับคนโสดที่อยู่ที่นั่นอีกหลายสิบคน ที่ด้านหน้าของเขาก็มีผู้หญิงที่ชอบกินบิสกิตเนย ส่วนด้านข้างก็มีผู้หญิงที่มีเลือดกำเดาไหลอยู่บ่อยๆ ส่วนด้านหลังก็มีผู้หญิงอีกคนที่ไร้หัวใจและเมินเฉยกับทุกอย่าง เธอตามหาผู้ชายที่ไร้ความรู้สึกเช่นเดียวกัน ทันใดนั้นก็มีผู้ชายสองคนที่เข้ามาทักทาย พวกเขามีชื่อว่าจอห์นกับโรเบิร์ต และชวนเดวิดไปเดินเล่นด้วยกัน ระหว่างนั้นโรเบิร์ตก็เล่าให้ฟังว่าถ้าเราสามารถหาคู่ได้ทันเวลา เจ้าหน้าที่จะเปลี่ยนห้องพักเป็นห้องสุดหรูมาให้ เพื่อให้คู่รักได้สานความสัมพันธ์กันอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นอีก สิบห้า วัน ผู้จัดการก็จะส่งคู่รักไปฮันนีมูนบนเรือยอชต์เพื่อทดลองการใช้ชีวิตร่วมกัน และเมื่อดูใจกันครบหนึ่งเดือน ทั้งคู่ก็จะถูกส่งกลับไปที่เมืองในฐานะสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ต่อมาก็เป็นพิธีต้อนรับเด็กใหม่ที่เหล่าคนโสดจะต้องออกมาแนะนำตัว และจอห์นก็เป็นคนแรก ชีวิตของเขานั้นไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักเพราะแม่ได้ถูกพ่อทิ้งไป และทำให้เธอต้องมาหาคู่ที่นี่ เมื่อครบกำหนด สี่สิบห้า วัน แม่ของเขาก็ไม่สามารถหาคู่ได้ และถูกกลายสภาพเป็นหมาป่า พร้อมกับส่งตัวไปไว้ที่สวนสัตว์ด้วยความคิดถึงแม่ เขาเลยไปเยี่ยมเธอที่นั่น แต่ก็ไม่รู้ว่าหมาป่าตัวไหนมันคือแม่ของเขากันแน่จอห์นเลยแอบปีนเข้าไปในกรงและถูกฝูงหมาป่ารุมขย้ำโชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเอาไว้ได้ทัน แต่มันก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่ขาและกลายเป็นคนเดินกระเพกมาตั้งแต่นั้น จนเมื่อภรรยาของจอห์นที่เดินกระเพกเหมือนกันได้จากโลกนี้ไปเมื่อหกวันก่อน ซึ่งเขาก็ไม่มีเวลาเสียใจด้วยซ้ำและถูกส่งมาที่นี่ตามกฎหมายคนโสด หลังพูดจบก็เป็นคิวของคนอื่นๆที่ขึ้นมาแนะนำตัวในคืนนั้นก็มีงานเลี้ยงเต้นรำทั้งสามเลยแยกกันออกไปเพื่อหาคู่มาเต้นรำด้วย เดวิดได้คู่กับสาวสวยที่มักจะมีเลือดกำเดาไหล แต่ทั้งคู่ก็ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยสักนิด โรเบิร์ตเขาคู่กับสาวไร้หัวใจ ทั้งคู่ได้แต่ยืนมองหน้ากันเฉยๆ โดยที่ไม่มีบทสนทนาใดๆ ส่วนจอห์นเขาคู่กับสาวบิสกิตเนย แต่เมื่อเต้นกันไปได้สักพักก็เริ่มปวดขาและขอตัวไปพักก่อนวันต่อมาทางโรงแรมก็มีกิจกรรมพิเศษ นั่นคือการล่า loner หรือผู้ที่หนีออกจากโรงแรมนั่นเอง ถ้าหากยิงยาสลบได้หนึ่งคน จะเท่ากับว่าคนโสดจะมีเวลาเพิ่มอีกหนึ่งวัน และนี่ก็เป็นการออกล่าครั้งแรกของเดวิดเลยทำให้เขาไม่ได้เหยื่อเลยสักคนจนเมื่อเวลาผ่านไปเดวิดก็เหลือเวลาอยู่อีก สามสิบสอง วัน ในห้องประชุมพนักงานก็ได้มาสาธิตเหล่าคนโสดว่าการมีคู่นั้นมันมีข้อดีอย่างไรต่อมาโรเบิร์ตก็ถูกจับได้ว่าเขาแอบให้ความสุขกับตัวเอง ผู้จัดการเลยสั่งลงโทษเขาโดยการนำมือข้างที่ใช้ก่อเหตุใส่ลงไปในเครื่องปิ้งขนมปัง เพื่อให้เขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกเมื่อถึงตอนกลางคืน พวกเขาก็ถูกส่งให้ไปล่า loner อีกครั้ง สาวบิสกิตเนยเลยพยายามจะชักชวนเดวิดมาเป็นคู่ของเธอ แต่กลิ่นเนยที่ออกมาจากปากก็ทำให้เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นัก เดวิดเลยเลือกที่จะเมินเฉยไปซะอย่างนั้น สาวบิสกิตเนยเลยบอกว่าเธอเหลือเวลาอยู่อีกไม่นาน ถ้าหากหาคู่ได้ไม่ทันเวลา เธอจะจัดการตัวเอง เพราะไม่อยากถูกกลายสภาพเป็นสัตว์เช้าวันต่อมาขณะที่เดวิดกำลังคุยกับเพื่อนๆ โรเบิร์ตก็บอกว่าเขามีปัญหาพูดไม่ชัด เลยทำให้สื่อสารลำบาก และไม่มีผู้หญิงคนไหนมาสนใจ ถ้าหากเวลาของเขาหมดลง จะกลายสภาพเป็นนกแก้ว พร้อมกับชวนให้คนอื่นๆ มาเป็นนกแก้วด้วยกัน จอห์นที่ไม่พอใจเลยหันไปต่อว่าโรเบิร์ตว่าพูดก็ยังไม่ชัด แล้วยังอยากจะเป็นนกแก้วที่พูดไม่ชัดอีกทำไม ทั้งคู่จึงเริ่มมีปากเสียงใส่กัน แต่ก็ถูกห้ามเอาไว้ ต่อมาขณะที่เดวิดมานั่งเล่นที่สระว่ายน้ำจอห์นก็พบกับเป้าหมายเป็นหญิงสาวที่มักจะมีเลือดกำเดาไหล เขาเลยลงทุนชกจมูกตัวเองเพื่อให้เลือดกำเดาไหลเหมือนกัน และโกหกว่าผมมักจะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ ซึ่งมันก็ทำให้เธอตกหลุมรักเขาในที่สุดในตอนเย็นก็มีประกาศว่าจอห์นและสาวเลือดกำเดาจะย้ายไปอยู่ในห้องพักสุดหรูและทั้งคู่ก็ไม่ต้องกลายเป็นสัตว์อีกแล้ว จนเมื่อเวลาผ่านไป เดวิดก็เหลือเวลาอีกแค่เจ็ดวันเท่านั้นเขาเลยรีบเร่งมือเพื่อหาแฟนให้ได้และคนที่เขาหมายปองก็คือหญิงสาวผมสวยเธอดูแลเส้นผมและบำรุงมันเป็นอย่างดีซึ่งเธอก็ไม่สนใจเดวิดเลยสักนิดเพราะผมของเขาแห้งและเริ่มบางไม่น่าหลงไหลไม่เหมือนกับเส้นผมของเธอในตอนเย็นผู้จัดการก็เรียกสาวผมสวยไปเข้าพบเพราะตอนนี้เวลาของเธอได้หมดลงแล้วซึ่งมันก็ทำให้เธอได้ถูกกลายสภาพเป็นม้าตามสัตว์ที่เธอเลือกเอาไว้เดวิดเลยได้แต่ยืนมองผ่านทางหน้าต่างห้องของเขาและคิดในใจว่าไม่อยากเป็นแบบนั้นเลยเดวิดจึงตามหาสาวโสดคนต่อไปซึ่งเธอก็คือสาวไร้หัวใจแต่ก่อนที่เขาจะเข้าไปจีบเธอสาวบิสกิตเนยก็ได้กระโดดลงมาจากชั้นบนแต่เธอยังรอดชีวิตและส่งเสียงขอความช่วยเหลือเดวิดที่อยากจะมีคู่เลยเดินเข้าไปหาสาวไร้หัวใจและพูดว่าเสียงดังโหนวกหูชะมัดซึ่งมันก็ทำให้สาวคนนั้นสนใจเขาขึ้นมาทั้งสองเลยพากันไปแช่ในอ่างก่อนที่สาวไร้หัวใจจะแกล้งทำเป็นสำลักและหมดสติไปเพื่อดูอาการของเดวิดว่าเขาเป็นคนเย็นชาจริงหรือไม่เดวิดที่รู้ทันเลยทำเป็นไม่สนใจซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆพอผู้จัดการประกาศให้ทั้งสองเป็นแฟนกันและย้ายไปอยู่ห้องพักที่หรูหราขึ้นกว่าเดิมต่อมาขณะที่เดวิดมาเดินเล่นกับสาวไร้หัวใจก็ได้พบกับจอห์นที่มาพร้อมกับสาวเลือดกำเดาในตอนนี้จอห์นมีลูกพอผู้จัดการได้ส่งเด็กมาให้พวกเขาเพื่อเป็นการทดสอบว่าสามารถเลี้ยงลูกได้หรือไม่เดวิดเลยทำเป็นเย็นชาและพูดจาไม่ดีใส่ซึ่งมันก็ทำให้เขารอดตัวไปได้อีกหนึ่งวันเช้าวันต่อมาเดวิดก็พบกับข่าวร้ายเพราะสาวไร้หัวใจได้บอกกับเขาว่าจะจัดการบ๊อบพี่ชายของเขาไปแล้วเพราะมันน่ารำคาญที่ต้องพาไปเดินเล่นทุกวันเดวิดเลยทำเป็นไม่รู้สึกอะไรก่อนที่จะลุกมาเข้าห้องน้ำและแอบร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจแต่สาวไร้หัวใจก็เข้ามาเห็นพอดีและพาตัวเขาไปส่งให้กับผู้จัดการเพื่อลงโทษที่โกหกและเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์แต่ในระหว่างทางเดวิดก็ใช้ทีเผลอผลักเธอจนล้มและรีบหนีไปซ่อนตัวสาวไร้หัวใจเลยเข้ามาถามแม่บ้านที่เห็นเหตุการณ์ว่าเดวิดซ่อนอยู่ที่ไหนแต่แม่บ้านกลับช่วยโกหกเธอบอกว่าเห็นเขาวิ่งไปอีกทางเมื่อได้โอกาสเดวิดก็ใช้ยาสลบมาจัดการกับสาวไร้หัวใจและช่วยกันลากเธอไปไว้ในห้องกายสภาพเพื่อเอาคืนที่ทำแบบนั้นกับพี่ชายของเขาจากนั้นแม่บ้านก็บอกว่าเดวิดจะต้องยิงยาสลบใส่เธอด้วยไม่เช่นนั้นเธอจะถูกผู้จัดการสงสัยและถูกเปลี่ยนสภาพไปด้วยอีกคนเดวิดเลยจำเป็นต้องทำตามและตัดสินใจหนีออกจากโรงแรมเพื่อไปเข้าร่วมกลุ่มกับพวก loner ที่นั่นเขาได้พบกับหัวหน้ากลุ่มที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเธอบอกว่ากฎของที่นี่ก็คือห้าม loner มีแฟนเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษสถานหนักเช่นเดียวกับชายผิวดำที่แอบจูบกับคนในกลุ่มเมื่อเดวิดได้ฟังแบบนั้นก็รู้ว่าที่นี่มันแทบจะไม่ต่างจากโรงแรมแต่เขาก็เลือกอะไรไม่ได้ถ้ากลับไปก็ต้องถูกกลายสภาพอยู่ดี ต่อมาก็เป็นเวลาของการฝึกเพื่อหลบยาสลบที่พวกคนโสดออกล่าและทำให้เขาได้พบกับซาน่าเธอเป็นสาวสวยที่สายตาสั้นเหมือนกันกับเขาทั้งสองจึงตกหลุมรักกันในทันทีแต่ด้วยกฎข้อห้ามก็ทำให้แสดงออกมาไม่ได้จนเมื่อถึงเวลาออกล่าคนโสดจากโรงแรมก็พากันบุกเข้ามาในป่าโรเบิร์ตได้พบกับเดวิดเขาเลยขอร้องว่าอย่ายิงเขาเลยแต่โรเบิร์ตก็จำเป็นต้องทำเพราะเขาเหลือเวลาอยู่อีกแค่สองวันเท่านั้นแต่ซาน่าก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเธอบอกกับเดวิดว่าห้ามบอกหัวหน้าว่าเธอมาช่วยเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษได้ส่วนแม่บ้านความจริงก็ได้เฉลยว่าเธอเป็นสายลับให้กับพวก Loner ที่คอยส่งข้อมูลภายในมาให้กับหัวหน้าต่อมากลุ่ม Loner ก็จำเป็นต้องเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อข้าวของที่ใช้ในการดำรงชีวิตโดยตัวหัวหน้าจะปลอมตัวเป็นคู่รักกับชายคนส่วนเดวิดก็ต้องแสดงเป็นคู่รักกับซาน่าซึ่งทั้งสองก็สามารถแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะชอบคอกันอยู่แล้วทุกๆครั้งที่เข้าไปในเมืองหัวหน้าก็จะไปเยี่ยมพ่อและแม่โดยที่ไม่รู้ความลับว่าเธอเป็น loner พวกเขาคิดว่าลูกสาวทำงานบริษัทและมีแฟนเหมือนกับคนทั่วๆไปต่อมาหัวหน้าก็เรียกให้ทุกคนมาทำภารกิจลับนั่นคือการบุกโรงแรมและทำให้พวกคู่รักเลิกกันเมื่อเข้ามาข้างในได้สำเร็จเดวิดก็อาสาจะบุกเข้าไปในเรือยอชต์ซึ่งมันก็เป็นเรือที่จอห์นกำลังฮันนีมูนอยู่กับสาวเลือดกำเดาเขาบอกความจริงว่าจอห์นเป็นพวกหลอกลวงที่แอบชกหน้าตัวเองทุกวันเพื่อให้เลือดกำเดาไหลก่อนที่จะหนีออกจากเรือไปส่วนหัวหน้าก็บุกเข้าไปในห้องของผู้จัดการและถามแฟนของผู้จัดการว่าจะเลือกให้ใครรอดชีวิตระหว่างตัวเองหรือว่าผู้จัดการซึ่งชายคนนั้นก็ตอบในทันทีว่าเขาเลือกตัวเองและเป็นการทำให้ผู้จัดการรู้ว่าความรักที่นี่มันเป็นแค่เรื่องจอมปลอมไม่มีใครรักใครจริงทุกคนก็แค่ไม่อยากจะกลายสภาพเป็นสัตว์เท่านั้นเองหลังจากที่กลับมาในป่าเดวิดก็เห็นว่าชายคนหนึ่งได้นำกระต่ายมาให้กับซาน่าซึ่งมันก็ทำให้เขาหึงเป็นอย่างมากจนถึงกับไปถามผู้ชายคนนั้นว่าแกสายตาสั้นหรือเปล่าและเมื่อได้รู้ว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกันจริงๆเดวิดก็กล่าวขอโทษและรีบมาหาซาน่าเพื่อสารภาพรักกับเธอและตั้งแต่นั้นทั้งสองก็แอบคบหากันแบบลับๆทั้งสองได้ฝึกภาษามือที่คิดกันขึ้นมาเองเพื่อไม่ให้ถูกหัวหน้าจับได้เช่นการยกมือซ้ายจะแปลว่าผมอยากกอดคุณหรือการเอามือไขว้หลังก็แปลว่าฉันรักคุณทุกๆครั้งที่ไปเยี่ยมพ่อและแม่ของหัวหน้าทั้งสองที่ต้องแสดงเป็นคู่รักก็มักจะใช้จังหวะนี้ในการแสดงความรักต่อกันจนหัวหน้ารู้สึกสงสัยและจับตามองทั้งคู่เป็นพิเศษต่อมาเดวิดก็แอบวางแผนกับซาน่าว่าครั้งต่อไปที่พวกคนโสดมาล่าพวกเขาจะใช้จังหวะนี้แอบหนีเข้าไปในเมืองและแต่งงานมีครอบครัวด้วยกันแต่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นหัวหน้าก็ดันรู้ความลับเรื่องนี้พอดีเธอเลยวางแผนพาซาน่าเข้าไปในเมืองเพื่อพบหมอและทำเลสิกสายตาซาน่าเลยพยายามที่จะปฏิเสธแต่หัวหน้าก็ถามด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าทำไมจะทำไม่ได้ซึ่งมันก็บีบให้ซาน่าต้องยอมทำตามแต่โดยดีเพื่อให้มันผ่านไป แต่ความจริงแล้วมันคือแผนที่ทำให้เธอตาบอดจะได้ไม่มีอะไรที่เหมือนกับเดวิดซาน่าที่รู้ความจริงเธอเลยจะจัดการกับหัวหน้าแต่หัวหน้าก็ไม่ยอมง่ายๆเธอผลักแม่บ้านไปโดนซาน่าจัดการแทนเธอแกล้งทำเป็นส่งเสียงร้องโกหกว่าตัวเองได้ถูกจัดการแล้วจากนั้นซาน่าก็นัดเจอกับเดวิดเธอแกล้งทำเป็นว่าทุกอย่างยังคงเป็นปกติดีเพราะกลัวว่าจะถูกเดวิดทิ้งไปแต่เดวิดก็บอกว่าเขารู้เรื่องแล้วและให้สัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอไปไหนทั้งสองเลยพยายามจะหาอย่างอื่นเพื่อให้พวกเขาได้มีอะไรที่เหมือนกันแต่ยิ่งหาก็ยิ่งพบว่าไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยด้วยความแค้นเดวิดเลยไปจัดการกับหัวหน้าและทิ้งเธอเอาไว้เพื่อให้หมาป่ารุมขย้ำจากนั้นทั้งสองก็พากันหนีเข้าไปในเมืองโดยที่ไม่สนใจอะไรอีกแล้วพวกเขาแวะพักที่ร้านอาหารและคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปดีก่อนที่เดวิดจะขอซ่อมจากเด็กเสิร์ฟและเดินหายเข้าไปในห้องน้ำเขาหยุดคิดอยู่ชั่วครู่หนึ่งว่าตนเองควรที่จะตาบอดเพื่ออยู่กับซาน่าแบบถูกต้องแต่ก่อนที่เขาจะลงมือหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือโลกของเราได้มีกฎหมายใหม่ถ้าใครโสดจะต้องย้ายไปอยู่ที่โรงแรมและมีเวลาหาคู่ทั้งหมด สี่สิบห้า วันถ้าหากว่าหาไม่ได้จะต้องถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์เดวิดเลยเลือกที่จะหนีออกมาเพื่ออยู่กับพวก loner และได้พบกับซาน่าที่มีอะไรมันเหมือนกันแต่มันก็มีกฎที่ห้ามไม่ให้ loner มีความรักพวกเขาเลยตัดสินใจพากันหนีเข้าไปในเมืองสุดท้ายแล้วเดวิดจะตัดสินใจทำหรือไม่ก็ไม่มีใครล่วงรู้ได้เพราะว่าจิตใจของมนุษย์มันลึกเกินจะหยั่งถึงเขาอาจจะรักตัวเองขึ้นมาและหนีไปเพราะคิดว่าทำไมต้องยอมตาบอดให้กับคนที่ไม่มีอะไรที่เหมือนกันด้วยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ